จิตอาสาในที่นี้ก็คือการที่เราเห็นผู้คนที่ไม่มีนะครับ เราก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับ เราก็จะไม่ทิ้งกันครับ เพราะว่าการช่วยเหลือกันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ และผมอยากส่งเสริมให้คนไทยหันมาช่วยเหลือกันมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไผ่มาแปลงนะครับ
มันถ้ามันโดนฝนโดนลมมันมันผุอ่ะไม่มันผุออกหมดอ่ะมันปวกมันอันนี้ขึ้นกินอ่ะปีก็อยู่ตังบนปีห้องปีมันก็อยู่มาได้เนาะนอนก็นอนมาได้ปีก็เลยมาอยู่ล่างมาอยู่บ้านล่างมันก็เป็นปื้นอันนั้นน่ะน้องปื้นดินน่ะนั่นน่ะปีก็เลยขอปืนมาเนี่ย
เพิ่นก็มาแปลงมาปลูกไว้นะครับเนาะ
เจ้าตังบนปืนกับปูให้หมดมันอย่างปืนกับปูให้หมดใส่ไฟใส่มันอย่างปืนกับใส่ให้หมดน่ะอยู่เนี่ยบ้านเกิดปีก็อยู่เนี่ยปีแต่ก่อนปีเป็นละอ่อนอยู่แถวเนี้ยรับจ้างทั่วไปมันอย่างปีก็โจยหมดพออันเป็นสาวมาปีอันเปิดตัวไปอันยาการตีอันนครปฐมจนอันนี่มาไงมาแรกปีก็มีไอ้บ่าวเห็นคนลำบากมาด้วยกันกำนี่กับไอ้บ่าวก็ไปไหนบ่ฮู้บ่หันปีกมาบ่หันมาติดต่อกันกับบ่ได้ถึงวันนี้ปีมาป่วยกับโรคกระดูกพรุนเนี่ยปีบ่ฮู้ว่าปีจะอยู่ได้นานก็อีนี่โอ้ดีใจขนาดขอบคุณจัดหนักจัดหนักขอบคุณจัดหนักที่มันเนี่ยเออกับอันคนเจคนเนี่ยอย่างบ่ได้นี่อย่างไปไหนก็ไปบ่ได้ขอบคุณจัดหนักขอบคุณทุกคนจัดหนักกับน้ำใจเออกับสองแม่ลูกนี่ขอบคุณเจ้า